เอาเราได้ไปตัดไม้ไผ่มาแล้วครับ ตัดไม้ไผ่มา คือจะเกียนบ้องนะครับเด้อ ชมกันต่อเลย มาแล้วครับ ไม้ไผ่มาลงแล้ว
ไปเด้
เกียนบ้องนะครับแต่ละบ้อง ยับ คือไม่ผีก็ได้
เนี่ย
ตัดบ้องข้าวหลามครับ เกียนบ้องเกียนบ้อง เพื่อที่จะเอา ไปกวากเขา โอ้ ลุงเสี่ยม
โอ้ บิดละงางอยู่บ่
ตอนนั้นตรงด้วย
โอ้ตายแล้ว
ได้แล้วครับหนึ่งบ้อง
เกี่ย
เกี่ยวไม่ค่อยมีแบบนี้เนาะ เดือน11แล้ว หนาวเนาะ เขียนแล้วเราก็จะเอาไป กรอกเขาใส่ตัว เผาตัว ในการล้างงานนะ เรียบร้อยโอเคสองบ้องครับเดี๋ยวขอ เขียนบ้องกัน
เกี่ย
เข้าไป ติดตามช่วงต่อไป ตัวนี้เป็นเขานะครับเขาหุงสุกมาเรียบร้อยแล้ว
ทำข้าวหลามจ้า
ตัวนี้เป็น
วันนี้
น้ำกะทิ ใส่น้ำตาลใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งเพราะให้มันมัน แล้วเดี๋ยวกะทิเทใส่เขานะครับ ต่อไป แล้วจังเดี๋ยวไป
ทำข้าวหลามจ้าเพราะว่า
กรอก
วันนี้ทำข้าวหลาม
ไม้ไผ่
เอ้าเขาต้องการเสียง แต่เหตุเพลงได้ เขาบอก
เอาพอ คนเลย
แล้วเดี๋ยว
คนเนี่ย
กระดาษสู้
มันดูวิธีการกรอก ถ้ามันบ่เข้าก็เอาน้ำกะทิกรอกลงไปน้ำซ้อนหนึ่งก็ได้ตักอันนี้ลงไปกรอกน้ำกะทิลงไปน้ำ ลองหูมันนะ กรอกบ่ต้องเต็มบั้งนะกรอกจักเหลืออยู่ประมาณจัก ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวมันสุกมันสิอืดขึ้นมาเอง ถ้ามันสุกมันสิอืดขึ้นมาเองนะครับ มี ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ มัน เต็มบ่ อันนี้กรอกเรียบร้อยแล้วให้น้ำมัน มีน้ำท่วมจักหน่อย ใส่ มะพร้าวลงไปจักหน่อย มะพร้าวอุด หน้าใส่มะพร้าวอุดหน้าจักหน่อย บั้งข้าวหลามในเกาหลีครับ
คนที่
ท่านผู้ชม สนใจอยากเอาไปลองเฮ็ดได้นะครับสูตรนี้ บ่มีลิขสิทธิ์ครับสูตรนี้ คันเราใช้ข้าวม่าซื่อๆมันสิสุกยาก คันใช้ข้าวม่ามันต้องเอาไปต้มก่อนแล้วค่อยเอามาย่าง คันใช้บั้งตัวนี้นี่ คือข้าวมันสุกจักหน่อยแล้วเราเอาไปย่างมันก็สิติดเกลือติดเกลี้ยบ่ แม่นบ่ติดเกลี้ยไว งาฮอด เบิดแล้วครับข้าว ได้หลายบั้งอยู่ครับ ข้าวบ่พอ บั้งหลายกว่า เอาส่ำนี้ไปก่อน รอบหน้าเฮ็ด ใหม่
อืมถ้ามันแซ่บ
หามันแซ่บ
ข้าวหม้ออันมื้อนั้นอยู่เนาะ
เอา น้ำกะทิก็เบิดแล้วบ่
อืม
เอานี่อุด เอา กากมะพร้าวอุดครับ
มวยเนี่ยมวยเนี่ยอืดมั้ย
หืมดีค่ะ
ว่าไป
สูตรนี้เอาไปเฮ็ดได้ครับท่านผู้ชมครับ สุกง่ายกินเร็ว เผาข้าวหลามในเกาหลี
เงิน ไม่ไหนเนี่ย
แต่ว่าน้ำกะทิมันน้อยโพดมันต้อง มีน้ำกะทิมาตักท่วมมัน โอเคครับไปติดตามตอนเผาครับ เอาในช่วงดังไฟเรียบร้อยครับ ดังไฟก็กำลังสิติด เกาหลีครับ เดือน11ค่ำแล้วจังม่วงนี่6:30 6:30ครับเดือน11ก็ค่ำแล้วหนาวก็หนาวแล้ว เผาข้าวหลามกันต่อเลย มือไฟครับมือไฟ ส้มด้วยมือไฟ ลุงแซมครับลุงแซม เอาครับได้เวลาเลี้ยงแล้ว ไฟขึ้นยังไงละ ค้างๆไปก่อน พออ่อนๆ
ท่านบ่ทันใส่บ่ บ่ทันใส่เนาะ
ใจเลี้ยงไปหมดแล้ว
เนี่ย
ค่อยๆย่างไปครับใจเย็นๆครับ เฮ็ดบั้งข้าวหลามต้องใจเย็น ใจฮ้อนใหม่ก่อน มื้อนี้ลุงแซมจัดการให้เบิ่งครับ
นักนัก
ในเกาหลีตอนนี้ครับ
งามงามงาม
2 4 6 8 10 12 13บังครับ13บัง ออกมาจะเป็นหน้าต่างเด้
ตั้งนี่แม่กีบเลยบ่
เดี๋ยวเราไปส้มกันต่อครับ ค่อยพลิกค่อยเผาไป บังข้าวหลามพี่น้องเอ้ย
ไปอาบน้ำก่อนให้อาบน้ำ
สุดยอดแล้วในเกาหลีครับฤดูหนาวเกี่ยวข้าวเสร็จในเกาหลี ต้องเผาบังข้าวหลามเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามโต๋โต้งต้นเลาะสะแตก กดแชร์ให้ด้วยนะ ดูยอดวิวให้ผมด้วยครับพี่น้องครับ มีอย่างดีๆผมจะมาลงให้พี่น้องได้ รับชม ท่านผู้ชมครับ คอยเผาคอยกี้กันไปครับโอเค บางใดสุกก่อนเนาะจะได้ พาให้พี่น้องได้ ซิมน้ำกัน
ในวงการ
เฮียว่าเฮียมีส่วนร่วมตัว ไม่อยากออกโทรทัศน์
เดี๋ยว เสียดังเนาะดังยัง
เออ
ดังอยู่บ่เขาบ่คักอยู่บ่
เป็นไงเยอะ10%เนาะ
เออ บ่ได้ค่าเรา
เฮ็ ดสัญญาไว้ก่อนซะ
สัญญาไว้ก่อน
บ่ได้ค่าเรา
ดังมากเฮ็ดสัญญาไว้ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
สัญญาไว้ก่อนซะดังมามันยากดิ อีหลีมันคือกันท่านถึง โอ้ยนี่ก็ได้ดิ ดังมาแล้วติมันยากกัน
เขาเฮ็ดสูงแท้เจ้าเฮ็ดไหน
เอากระปิ้งสูงๆตัวมันค่อยอยู่บ่ ใหม่ไหม
เฮ็ดลักปิ้งใส่กรอกแก้มครับ
ที่เราเข้าปานนั้น
ลักปิ้งใส่กรอกแก้มเรา
บ่สุกยังขึ้น
เอากินแจ้งกันได้เหรอ
เว้นหยุดกินแก้งอะไรนะ
แต่เขาไปเสี่ยงโชคนี่หัวแจ้งเนาะ สายกิน ตีมันลงคักกันเลยตรงกับสีต่ำลง
โอ้ยเจ้าเอามาก็ได้เอาอิฐน่ะมาตั้งคู่กันแล้วก็เคลียร์ท่านออกไปไหม
เนี่ย อยากเฮ็ดมันยากไหม
โอ้
คนอยากเฮ็ดมันยากไหม
แก้ว
เดี๋ยว นี่วันก็ตี
เอาแล้วครับ สีใหม่ออกสีใหม่ออกแล้ว ขอลาม คอยพลิกคอยเฮ็ดไปครับ
น้ำมันไหลออกมาถึง
การใช้ถุงมือต้องใช้กลับทางนี่
เดี๋ยว
แม่น เพราะว่ามันร้อน ต้องใช้ทางบ่ร้อน
พอดีละ อากาศหนาวต้องร้อนแน่นะ บังขอลามเปลี่ยนสีแล้ว ไฟดีๆย่างจัก 30-40 นาทีก็สิบ่ได้กินอยู่วะ
คือสิหอมไม่ห่วยเนาะเนาะ
หอมเลย
ข้าวไหม้เนาะ
หอมไหมเนาะ
บ่ คนก็หอม
คือคน คือคนล่ะครับ พอล้ำก็ได้
คน คนก็หอม
คนก็หอมไม่มันก็หอมหมดละ
ใส่กรอกลงควันก็มีครับนั่นน่ะ
คนก็มีครับยัดใส่กันครับอันนี้เขายัดใส่กระบอก
ยัดใส่
อันนี้หมูยัดใส่
เออรีบโอนเอาใส่กวากมันยัดใส่นี่แหละเผาเนาะมันสิหอมเนาะ
หมูยัดใส่ ฮะ เห็นเด้
ยังว่าเดี๋ยว
ใส่บัง
ค่อยบังไหม
ฮะ
ลำ
นี่รีดหลามใส่กวากไหม
เอาไปใส่แล้วเอาไปใส่เลย
ลำกอก
โอ้ดีดีเดี๋ยวที่ลองเห็นมันกันนะ
ล
ไอ้กำลังลงโทรทัศน์จะโม่สวนไหมล่ะ
ำกอกลำกอก
ใส่เอาเลี้ยอยู่ไหม
กำลังออกโซเชียลโซเชียล
ฮะ
มาก็สิหลามกวากเอาเลี้ยไหม
น้ำกอก เอายัดตั้งแต่ลิ้นเดียวแต่ลิ้น
ลำ
เลย
อบเลยสิ
โอ้โหเลย
เอาเฮ็ดไปเอายัดจัดไปจัดไป อันไหนก็ได้ว่าจะไม่สุก อยู่บ้านก็เอาไก่หน่อยละครับ เรียนน้ำแม่มันตัวใดตัวสุดท้ายมันเรียนบ่ทันมันบอกปุบปั๊บหลดครับ
ใส่บังเลย
ยัดใส่ปลากระป๋องเลยเผาใส่เฟี้ยงครับโอ้ยแซ่บขนาด
ไก่ยัดปลากระป๋องเลย
ยัดใส่ปลากระป๋อง
กระป๋องปลา
กระป๋องเปล่าครับกระป๋องเปล่า นี่แหละวิถีชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาเฮาเนาะ
เอา ฝากนะครับนี่ ซ่องว่าไงครับซ่องหยังครับ
ต้อง
นี่ซ่องบ่ครับ
โต๋โต้งต้น
บ่แม่นซ่องเจ้าไหม
เลาะ ต้องผมอ่ะ
ครับผม
ต้องเจ็ดต้องหากับเบิ้งไปตามนั่นแหละครับ
แก้ว
เอา เมืองนอกก็หากินไปตาม นั่นละเงินเดือนว่ามัน วิศวะ แต่อย่าคิดแต่ว่าอย่ากินทั้งทีก็เลยเนาะ
วิศวะหากินบ่ได้ดอก
หากินไม่ได้ดอกเนาะ
แค่เรื่องที่กินบ่เป็น
อืม เป็น
เอาพิเศษคือหลามกอกครับ หลามกอกแล้วพิเศษ
อ้าว ตอนเรียนมันมีขี้ดินกูไปลงไปบ่
บัวข่อยขอ
เนี่ยมาจีเหี้ยเด้อลามกอก
หลามกอกของเฮียแซม
เอา ของเฮียแซมเฮียแซม
ล้ำกอกล้ำกอก
ได้กินบ่เนาะกูให้
หลามกอก
เก็ดเกียบ่ได้พอคนเก็ดไปนำกันบ่ซึ่งกัน
หาแนวอุดอยู่บ่
บูแต่มันอุด
จังแล้ว
ก็เฮ็ดไปครับ
มันสูงโพดนั่น
ก็มีฐานะ
ตัดดาวอีกแน่มันสูงหนบ่สูงง่ายนี่
มันมีว่างแล้ว
ตอนเอาไปกินไปเทให้ไปยังไงเด้อโจกเลย
เหลือ
เอ้านี่หลามเอียนก็มีเด้
เออล้ำเย็น
ลำเอียนนี่มี
หลามเอียนมีครับเขาไปครับ เมื่อกี้หายังไม่ใช่ใช่ปะ
บ่เอียน
จะมาถามเราเลย
เอียนเกาหลี
ครับ
มีแหละครับแต่มันแพงครับ
แพงอยู่
บัวข่อยถามข่อยบ่ฮ้อนแต่ข่อยเห็นไม้ไผ่ข่อยเลยถามเอียนเจ้าไม่มีบ่
บ่มีแล้ว
เจ้าเดี๋ยวสิหาเบิ่งหาเบิ่ง
หาแข่งเอียน มีตัวเดียวอยู่นั้นติดเอวอยู่
ต้องไหม
เอียนน้อยเอียนน้อยติดเอวเนี่ย
เอียนมาตัวเดียวนี่ พอได้ใส่เดี๋ยว
จุดสองไห้วะ
ไม่กินไม่ดอกอันนี้ผมแพงเบิดชีวิตก็มีเอ็นหน่อยตัวเดียวนี่ พอได้ตอดได้แตดไปซ้ำตาย
เออละลาย
มันสิไรสิ
หมู่บ้านกับตี3 คุณได้ดิ
โอ้ย ถูกขายบ่แพงเลยอยู่โหเนี่ย
ตี2 คุณได้ดิ ตี 5 ขนาดนั้นได้สิแซม
ธรรมดาเลยเกิดมารอเนาะ ผู้ใส่อะไร
ฮะ เอาเขาซื้อไปยังข้างๆนี่เขาซื้อไปยัง
เขาคือว่าไอ้คนถาม ไปจับไฟมันกับเปื่อยทางนี้เนาะก็จับทางนี้ตัวเนาะ
เรียนแบบเขาเพราะว่าเขาเกิดคน
เอาก็ไอ้เกิดก่อนก็จะเถียงไอ้ถั่ว ใส่
กินหัวหมูต้มหัวหมูบักเตี้ยต้องมาเว้ากันนุ่งนึงหัวเตี้ยว
เขาบอกว่าเอาข้าวหลามไปกินบอกไอ้จูว่าเอาข้าวหลามไปกินนะ
มันสุกท่านนี่สุก
ท่านได้สุก
สุกแล้วก็ไปส่งเดี๋ยวสิเป็นนั่นยังก่อนเตี้ยฟี่ก่อน
เดี๋ยวจะโทรบอกเพิ่น
โอเคลี่ยังก่อน
เสียพาใส่ล่ะหันพระกำลังไม่หันได้ทาเสียพา
เคยลี่สิ
เขาเลยออกมา
เพ ชรบอกแล้วบ่
ได้กินบ่นอนนั่นทั้ง
กะทิมันบูมออกแห้งๆแล้ว
เพิ่นเกิดนี่หว่า
อันมาเอาข้าวหลามไปกินนะไอ้โจ้
กินได้แล้ว คุณน่ะ
โอ้ยมันบ่ได้ย่างตัวหนาวก็ได้
บ่มีศาสตร์วะเนาะไอ้พึ่งบ่ได้บอกไอ้พึ่งเอาศาสตร์มานำ
เอาให้ วันละ
โอ้นะมึงเด้อ
มันก็คือกันบ่ได้นี่
ไอเอ็มมาข่อยก็จะออก
คือกันบ่ได้
อีหยังไปหยัง
แต่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะคือกันหมดเลยเห็นต่อแค่น้อยกูคือกันอีก4 เดือนคือกันเลย นอกกว่า
มันเป็นแต่ตัวบอกเว้ยมาขังตัว มันมาขัง
อันนี้ไทยภาพนี่หมดเนาะ
อันนี้อย่างเดียวให้คนกัน
ดำบีบีเลย
เด้อมือเด้อ
อันนี้ไก่
ทำอีกคนนึงก็ได้
ค่อยๆลามค่อยๆลามนะมันต้องเป็นค่อยๆลาม
เอาไปขวดเดียวมันนั่นนี่ของ
ก็ออกไว้คนหนึงก็ออกที่ฝั่งเอออันนั้นน้ำ
เขาล้ำต้อง
ไปเบิ่งไปเขาไม่ห้องไป
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบเฮาเด้ผู้เฒ่า ของมาซื่อเด้ผู้เฒ่าสมัยก่อนคือของมาอี
ครับ
บ่ย่างบ่ย่าง
เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นนั่งใจเย็นคุ้มไฟนะมันก็เลยสุก
สมัย
ตัวนึงแล้ว
อ้ายเป็นนิดหน่อยนะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้กินแม่เพิ่นก็เข้ามานี่แหละ
ครับ
เจ้าใจเย็นจนโอ้ยมันหัวจนได้ไปโรงเรียนก่อนน่ะ
เขามาก็ได้อยู่แต่ว่ามันต้องใจเย็นคุ้มไฟให้ได้จังซี่นะ
บ่ได้ดอกกันบ่หมดแล้ว
แต่เฮาเอาแบบ เขาล้ำรุ่นใหม่นะ เฮาเอาแบบว่า เขาล้ำรุ่นใหม่เฮาต้อง
ไปบ่มื้อน่ะ
ต้องเฮ็ดสูตรนี่เขาล้ำรุ่นใหม่
ไม่หากินง่ายโพดนี่ไปสุดโตง่ายซะที แต่ว่าข่อยก็บ่เอาดอกข่อยบ่แม่น จังซั่นอีหลีเด้อข่อยโอ้ยข่อยบ่ไหวนะถ้าสิไป ลุกๆ
ไก่สุกแล้วครับ
จักหยังโอ้ยข่อย
จังหน่อยก็สิได้กิน คิดว่า
บาด
เขาเผาเราอย่างนั้นนี่ เอาแล้ว เออนี่มันต้องเผานี่เลย
เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
ล้ำกวกล้ำกวกมันต้องใหม่ล้ำกวก
เฮ็ดอีหยังโอ้
สูตรได้เนาะมาแล้ววัน
โอ้บ่ได้ทายไว้นะเตี้ยทิม
กระโดดเลยที่เนี่ยกระโดด
เตี้ยทิมแล้วงานนี่
ตัวไม่
เบิ่ง
มันเพิ่นอยากน้ำหรอวะเนี่ย
เอ้า
เป็นตาเสียบแท้ก็บ่เอิ้นกินแน่ว่าเนี่ย
อุ้ยโขมไหม
บ่เป็นหยัง
เขามันใหญ่โอ้ยเพชรยังไงมึงมันโอ้ มันบ่พอสิได้กินหรอกเฮ็ดจัง
มันเผาก็มี
จังซี่แหละมันเสียบว่ะ
นี่แหละ
หัดจักหน่อย
ไอ้บอกแล้วอย่าสู้แห้ง ของมันมีคู่มีไข่ตัวนั้น
ผมบอกเอาลวดมาหัดลวดมาหัดเศร้า
หัดจังได๋หัด
ย่างอยู่บ่
หัดจังได๋มันก็ฆ่าข้าวหลามตัวเนาะ
บ่หัดหัดไว้แหม หัดตรงนี้แหมหัดใส่กับเหล็กแหม หัดอยู่บ่
ตอกเปียกมันเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บ่หัดบ่คนจะมาหัดนี่แม่ลวดมีอยู่นี่
ติดกอก
โอ้ยมัน
หัดแม่หัดทางนี้ก็ได้ต้น
เออหัดดิแม่
นี่หัดใส่นี่ก็หัดใส่นั่น
มันนี่เนาะปิ้งอีติบ่
สองคนอีลูกอีหลุนอยู่จักอีหยังเป็นหยังบักนึง
ไข่นี่
บักนึงมาเฮ็ดขาย่างยังมุนปุยอยู่มัน
บางนึงไม่เห็นเฮ็ดว่าเฮ็ดขายแล้วก็น้องมันนี่ล่ะว่านี่เฮ็ดจังซี่ถือว่า
หยุดไหล
เบลบางหลามมาแทกคนนี้มันต้องระดับเลยว่า
เอาฮอดข้าวหลามมาแทกพร้อมกันเลยเดี๋ยวนี้ท่านนึงก็ไปเฮ็ดเป็ดท่านนึงก็มาเฮ็ดนี่ โอ้สู้กันกินหรอกวะมัน
ไก่มากย่างว่าซั่นน่ะไก่อะบ่ล่ะ
หมูกับข้าวเต็มตู้อยู่
ไก่มาสองตัวข้างย่าง
พอละ คั่นเดียว
กินก็ยังบ่มี
เอาไม้พอดี ยิ้มทำไมเนี่ย บ่ได้มันก็ตะส่วนมัน
ข่อยบอกว่าหัดนี่แหละ เจ้าก็บ่หัด
เขาไอ้คนว่ามันสิบ่
เห็นแล้ว
เอาบาดเลย
ผู้เฒ่าบ้านเฮา ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็เกียกขี้เถ้าแน่นั่นล่ะ มันเป็นยา ขี้เถ้า ขี้เถ้ามันเป็นยาเด้ ขี้เถ้า
ไอ้เตรียมมันที่แรกว่าบ่เฮ็ดซื่อๆ นี่
เห็นมันเหี่ยก่อนก็เฮ็ด
ขี้คร้าน ขี้คร้าน ฮะ ขี้คร้านนะบ่เฮ็ด
เห็นมันเหี่ยก่อนก็เฮ็ดบ่ เออ
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ข้าวหลามเฮา
ดีดีดี มันสุกจักอันบังไว้เด้
บ่ อันนี้ คันอันนี้บ่ย่างนี่ เอาถอดอันนี้ออกแล้วสิเอาข้าวหลามลง
อ๋อ สิสับวางเลย
สับวางเลยนะ
มันก็บ่ยากจังแม่นเลยแซม
เอาออก ออก
เอาตรงนี้มาจากข้างดู
บ่ บ่
นี่เด้ ข้างหนึ่งคืออยู่ทางไหนครับ
โอ้
เอานี่ออก ผมสิสับวางหั่นนะ เพราะว่ามันเริ่มแล้ว เสียไฟมันอ่อนนะ ไฟมันอ่อนแล้วสับวางเนาะ พี่พุ่มเนาะ มันก็สิสุก
มันคาลวด
แม่ลวดแม่
ลวดมัดอยู่นะ
โอ้ ลวดก็มาเกี่ย ไปยามมันเหี่ยแล้ว มันค่อยมามัด
สิว่ามือกูเป็นหยังค่อยโค้งอีกเด้อ
ปวดหัวแล้วก็ไปใส่
เบาเด้อ
ธรรมดา มีไอ้ไส้ขี้เหล้า ไม่ขี้เหล้าก็ไอ้ไส้ก็แล้วกัน
ไม่ ผมบ่ขี้เลย
เนี่ย
หาดไปเลย หาดแต่สูงเลย
เอาแต่เมาหาดแต่สูง
เดี๋ยว โอ้ย เจ้าก็ได้
ก็เบิ่งใส่กันแย่งกันใส่กัน
เออ มาใส่เลย
แม่เบิ่งผู้เดียวได้
อ่ะ นั่นล่ะ
นั่น กูบอกแล้วตัวไข่นะ
อ้าว ไข่ก็เหี่ยแล้วงั้นนี่
ธรรมดานะครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะ
อยู่บ้านตุวิวะ วิวะ วินี่ก็วะ
โอ้ย ฟ้องแล้วล่ะ บ่หยอก
ก็บ่ สับ สับแล้วบ่
สิสับ สับ สับ จับแม่ มีถุงมือแม่
มี เอามีดมาแม่
สับวางเลย
บ่ เอามีดมาแม่ สิสับแม่
เฮ้ย อันนี้ก็บ่ไป
ไปพูดเลย
สับเข้ามาเลย
สับวางเลย สับวางเลย
มันก็บ่
บ่ ถ่านมันหน่อย ครับ ฟืนมันหน่อย มันยัง
ให้มันอ่อนนะ โอ้ บาดนี้มันตลาดสด เอา
เอา
ไอ้อีเราที่พูดไปบ่อปูหอมเนาะท่าน แล้วว่า โอ้ แล้วสิไปยังไงอะ แล้วได้ทีแล้ว แล้วกินเหล้าแล้ว ฉันว่าบ่ได้ไปแล้วนำแล้ว
หลามกอก หลามกอก หลามกอกสุกก่อนหมู่ละงานนี่ เอาแล้ว เทลงมายัง
เอา
หลามกอก ขาดละเอียดเนาะ
ขาดแต่เอียนนะ ไป ซิมมึงดิ เจ้าซิมมึงดิ ซิมมึงดิ หอมบ่
สุดยอดเลย
โอเคไป
ครับ
ส้มอย่างอื่นตัว
เอาฟืนออกเนี่ยมันใหม่ เอานี่ไว้ข้างนอกก่อน
เดี๋ยว สุกแล้วครับ ลองพาของเล่นดิ ได้กินบ่นี่
บ่มีในห้องว่ะ
ไอ้เชฟเอา มือมาห้อง <laughs> มาห้องมีดว่าด้วยเนี่ย
นี่แหละข้าวหลามบ้านเฮา
ข้าวหลามเกาหลี
เกาหลีเกาหลีดิมัน
ข้าวหลามเกาหลี
บ้านเฮามันบ่
ครับ
มันจังได๋มันก็เป็นข้าวหลามคือเก่าเพราะว่ามันอยู่ในบัง
ครับ
ครับผม นี่แหละ
บ้านใดก็ข้าวหลามคือเก่าแล้วเนาะ
ข้าวหลามคือเก่า
โอ้คือซอสของนี่สิ
ไม่ซออะไรมันไม่กินเนี่ย
อย่าลืมนะครับฝากติดตามโต๋โต้งต้นเลาะสะแตก
ครับ
มื้อนี้มาเผาข้าวหลามสู่กินละ เปิดเบิ่งก่อน
FC เกษมสันหลายมีครับ
ครับผม
เกษมสันหลัง
หลายมีหลายมี FC หลักๆเลย ปล่อย
โอ้ บางบางตัวนี้ไผ่มันบางนะ
บางบาง
นี่กินจังบังบ่เนาะ
ไม้ไผ่มันบาง
เกีย มีเกียบ่เนาะ
ไม้ไผ่บาง
มันหนาว
คือบ่สีกวกแล้วเนาะ
บ่เอาตุ้มบอกกันก็สีใจเย็น
แล้วบ่จากนั้นที่ป้าก็กะลำก็สีหน้าสีหลังมันก็ ไอ้บ่มันบ่จากดอกมันนั่นสิแล้วมากินไอ้มากินในลาบงัว
ข้าวหลามมามังมามังลาบงัว
มักตัวเนี้ยอยู่กันมีคนเฮ็ดให้กิน ถ้ามีคนเฮ็ดให้กินผมมักครับ
ครับ
มีเกียร์อยู่
นี่
เกียร์
นี่เป็นมันเป็นข้าวหลาม
ผ่าแล้วเหรอบ่
ผ่าแล้วเอาบ้างนึงบ่
ผ่าฉีกออกไหมฉีกออกก่อน
กวกเลยสิกวกเลย
บีบบีบบีบหัวบีบหัวกัน
บีบหัว บีบหัว มันไต่
บีบหัว แก้ว
มันต้องบีบหัวกันเออ อ๋อมันนี่เดี๋ยวผมบ่ฉีกเลย
โอ้คือเป็น
มันติด
อย่าไปรีจังซั่นมันสิติดเออครับ
เอ อเป็นเกี่ยวอ๋อมาตรฐาน
พอแล้วพอแล้วเอา
โอ้ย
ควายผิดตรงนึงนี่
เจ๊ ชิมมือ
ซิมให้เบิ่งนี่
เห็นนะ
คักวะสุดยอดในว่าเดียดแก้ว
แก้ว
อ๋อซิมเบิ่งนี่
ยินบักเผา
ลีออกมาซิมเบิ่งเป็นอันนั้นเป็นหยัง
เอาไหมเลยเอาไหม
ซิมเบิ่งเป็นขวานหล่นนี่
อืม
โซ่โซ่โซ่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ
เอาไหมครับ
โซ่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะซิมให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่เจ้า
ซิมแม่พี่กระซิม
ซิมแล้ว
อ๋อซิมหลายๆนะเนาะ
ซิมหลายให้พี่น้องมึง
เป็นจังไดยกโป้วะแก้ว
หมดแล้วนะครับ
ผู้ซิมเบิ่งข้าวหลามมันตาลอยแล้ว
วันนี้สูง
แต่ละ
ตาลอยแล้วผู้ซิมเบิ่งข้าวหลามมื้อนี้
มันบ่ใหม่ปานใดว่าต้น
ตอนก็สิติดมันเบิดส่วนแล้วล่ะ
ติดอยู่ทั้งบ่ใหม่
ม่วนไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามเหี่ยใส่เขา <laughs> เมาหลายมันไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามเหี่ยใส่เขาหรอนะ
บังนี่พาบังนี่พอแล้ว
พาจักสามบั้งนะ อิ่มเพิ่น ก็สิได้แจกคู่ละบั้งละบั้งแล้วนี่
คู่ละบั้งแล้ว
หน่อย
ต้องเห็นไหมปอกง่ายเนาะ
โอ้ เซียนอุดร
พอแล้ว
อ่ะ บั้งนี้ก็แล้วแล้ว บีบหัวให้เพิ่นปอกแล้วนี่ เอ๊ะ บีบหัวนั่นนี่ กินโชว์เพิ่นอีกจักเทื่อนะ สิได้ปิดคลิปเด้
บีบหัวเลยติ
ครับ <laughs> บีบหัวอีกบาดนะ
มีข่อยดี
อ๋อ
ถ้าดังสิได้เป็นเขียนนั่นนี่
อ๋อ
ข่อยสิลง ข่อยสิอันขึ้นให้ ข่อยสิขึ้นให้นี่ ข่อยสิขึ้นเฟซให้ว่าเกษม
เออ
ลามีบ่
เกษมสันลามี
เกษมสันลามีครับ
ช่องยูทูบช่องหยัง
ช่องเกษมสันนั่นละ ติดตาม
ก็ชื่อเดียว
อ้ายไส้ครับ
กดติดตาม กดติดตามกัน
อ้ายไส้เมืองโคราช
อ้ายไส้ที่หยัง อ้ายไส้ไปที่หยังไหม
ฮะ
อ้ายไส้มานั่งเฝ้าน้องปอกข้าวหลามนี่
อ้ายไส้เมืองชัยภูมิบ่
สารคามครับ
สารคามครับ น้ำบ่ต้องครับ สารคาม
มันอยู่เกาหลีน้ำบ่ต้องเสีย ไม่อยากอาบ มันหนาว มันหนาว
มันหนาว มันหนาว น้ำบ่ต้อง
น้ำบ่ต้องครับพี่น้อง
สารคามน้ำบ่ต้องครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์
กดซับสไครบ์
ซับสไครบ์หรือซับหัวยิงไข่ หรือว่ากดไลค์ กด
จะไปซับค่าเท่านั้นแหละ
แม่นครับ
ฝากติดตามครับ โต้งต้นเลาะสะแตกครับ เอ้า ช่วงสุดท้ายนี่
ฝากช่อง ฝากช่อง
แม่นครับ
ฝากช่องยูทูบ
ยูทูบเกษมสันต์หลามีครับ
ครับผม
กดติดตาม
เกษมสันต์หลามีเด้อ
มีต่อไปมีแนวดีๆ ที่
ครับผม
มาเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับผม
เพื่อความซื่นความม่วน และความรู้พี่น้อง
เฮ็ดไป เฮ็ดจั่งใดมันม่วนมันซื่น
ครับ เอาปิดคลิปให้แหน่นะ
ว่า
ว่าจั่งใดก็ว่าตั๊ว สิจบเลยเด้
บอกเลย ปิดคลิป เฮาเว้าบ่เป็นเนาะ เว้าบ่เป็นเนาะ
เจ้าเว้าบ่เป็น
อ๋อ ส่ำนี้ล่ะ
ส่ำนี้ล่ะ ว่าไปเนาะ เว้าบ่เป็นเนาะ
เออ
ฝาก
โอเคครับ
บาย
บายครับ บาย
ปิดช่อง
ปิดช่อง บายเลย
ไปนั่งเฮ็ดงานได้หมดล่ะ
แซม เปิดบัญชีหนึ่งนะ
บัญชีเดียวพอแล้ว
เปิดบัญชีหนึ่ง บัญชีขายของอะ
เปิดเลย
ยิ้ม
ที่ไป
พูดได้ว่าไอฮะ
ที่ไปละหมู่นะที่
ยังมาอยู่ด้วย
ถือมากิน
ขนาดไอยังกินเลยหวานอยู่ด้วยขนาดเปอร์เซ็นต์ตามกับหวานอยู่ด้วยมันหวานเลย
มีแต่เห็นงานที่มันขายส่ง
ต้นมาเอาใส่